สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้คนราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาโดดเด่นมากเลยนะคะ การงานเนี่ยจะเฮงสุดๆ ก้าวหน้ามาก มีโอกาสได้งานใหญ่ ได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือได้งานที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆเข้ามานะคะ เดือนเมษายนนี้พระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ อยู่คู่กับดาวพฤหัสดาวคู่มิตร อยู่ในภพสุภะที่เป็นภพของโชคลาภความสำเร็จ เป็นภพของความเจริญก้าวหน้า ก็ส่งผลให้เรื่องของความสำเร็จ ส่งผลในเรื่องของการงานที่จะมีโชคใหญ่ มีความก้าวหน้าครั้งใหญ่เข้ามานะคะ ดาวคู่มิตร พระอาทิตย์กับดาวพฤหัสในภพสุภะ ซึ่งรอบนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าพ่วงตำแหน่งมหาอุดมาด้วย ภพสุภะเนี่ยเป็นภพของความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ส่วนพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสก็หมายถึงผู้ใหญ่เจ้านาย ดังนั้นเดือนนี้ดวงผู้อุปถัมภ์ก็จะดีมากๆเลยด้วยเหมือนกัน เป็นเดือนที่การงานเนี่ยจะก้าวกระโดดได้เลยนะคะ มันจะเหมือนอยากได้อะไรก็มีคนยื่นส่งมาให้ถึงมือ จะทำการงานอะไรมันก็มักจะง่ายจะคล่องตัว ยิ่งเป็นการงานที่จะต้องติดต่อกับผู้ใหญ่เจ้านาย คนที่มีอายุมากกว่า จะมีคนช่วยส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการงานเป็นอย่างดี การงานทำอะไรออกไป เสนองานอะไรออกไป ก็มักจะเข้าตาผู้ใหญ่เจ้านาย หรือเข้าตาผู้บริหารระดับสูงนะคะ จะประมูลงานเสนองานจะขายงาน ขออนุมัติงาน จะสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันนะคะ ได้ข้อเสนอที่ดี ได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมา ท่านใดที่กำลังจะสอบแข่งขัน สอบชิงทุน หรือคิดจะเรียนต่อระดับสูง ไปเรียนต่อหรือไปทำงานต่างประเทศ พระอาทิตย์กับดาวพฤหัสที่โคจรมาเจอกันในรอบนี้ จะส่งผลให้มีความสำเร็จสมหวังดังใจนะคะ ท่านใดที่ติดต่อการงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เดือนนี้ก็จะมีผลสำเร็จมีผลกำไรที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนท่านที่คิดจะริเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ หรือจะจับธุรกิจตัวใหม่ทำกิจการส่วนตัว หลังสงกรานต์เป็นโอกาสที่เหมาะมากนะคะ เป็นช่วงที่เครดิตดีชื่อเสียงดี คนสนับสนุนคนตอบรับดีนะคะ ทำอะไรมันก็จะง่ายจะเข้าทางไปซะหมด เพียงแต่เดือนนี้ก็ต้องเอาความเป็นนักสู้ออกมาใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนสุภะจรเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนิเกือบจะตลอดทั้งเดือน ดาวอังคารเนี่ยเป็นนักต่อสู้นะคะ เป็นเทพแห่งสงคราม จรมาเล็งลัคนาแบบนี้ก็หมายความว่าเดือนนี้มีเป้าหมายอะไร อยากได้อะไร ก็ต้องออกไปสู้ ออกไปไขว่คว้าเอามาด้วยนะคะ สู้แล้วจะสำเร็จ เพราะว่าพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสเขาจะคอยช่วยหนุนหลังคุณอยู่นะคะ สู้แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม ได้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมกลับมานะคะ แต่ในเดือนเมษายนนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการสื่อสารเอาไว้บ้างนะคะ โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดก็ขอให้เลือกใช้คำพูดดีๆ ดาวอังคารกับดาวเสาร์อยู่ร่วมราศีกันในภพ เดือนเมษายนนี้ดาวอังคารอยู่ร่วมราศีกับดาวเสาร์ในภพปัตตนินะคะ ดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยโดยธาตุ โดยธาตุของดาวทั้งสองดวงนี้จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม ส่วนดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ เวลามาอยู่ด้วยกันมันก็จะ spark ง่ายนะคะ ดังนั้นก็ใส่ใจเรื่องของการสื่อสารสักนิด การงานมันจะได้ราบรื่นคล่องตัว ไม่มีเรื่องติดขัด ไม่มีเรื่องมากวนใจนะคะ อีกเรื่องที่อยากจะให้ดูแลให้ดี ก็คือเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือ เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ เรื่องของข้อมูลข่าวสารนะคะ อย่าปล่อยปละละเลย เดือนนี้ดาวพุธเทพแห่งการสื่อสาร เป็นประอยู่ในภพมรณะ ร่วมราศีกับดาวศุกร์ เจ้าเรือนกัมมะ ภพของการงาน ดังนั้นเรื่องของการงานเนี่ยรอบคอบไว้ก่อนจะดีที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมเช็คความถูกต้องของข้อมูลข่าวสารให้ดีๆก่อนตัดสินใจ จะได้ไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องให้ต้องไปตามแก้กันภายหลังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เดือนนี้นี่ดวงชะตาโดดเด่นนะคะ พระอาทิตย์ดาวประจำตัวไปเป็นมหาอุด อยู่ในภพสุภะ ภพของโชคลาภความสำเร็จ แล้วก็อยู่ร่วมราศีกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตร ส่งผลให้ดวงผู้ประทับเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ การงานมันก็จะก้าวหน้าเหมือนติดปีก เรื่องของการเงินก็ย่อมที่จะต้องดีต้องเด่นตามไปด้วยนะคะ เดือนนี้มีโอกาสเด็ดให้ทำกำไร มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา มีโอกาสได้เงินนอกรอบด้วยนะคะ จับการงานอะไรก็รายได้ดีกำไรดี เพียงแต่ในด้านของรายจ่ายก็ต้องคุมเกมต้องวางแผนการเงินให้ดีๆด้วย เดือนนี้ดาวพุธดาวการเงินไปได้ตำแหน่งประอยู่ในภพมรณะร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะนะคะ และดาวศุกร์เนี่ยยังได้ตำแหน่งมหาอุดอีกด้วย ทั้งดาวการงานและดาวการเงินมาอยู่ในภพมรณะ เรื่องของการเงินมันก็มีเกณฑ์ที่จะรั่วไหลได้นะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนในเดือนนี้ก็ขอให้บริหารความเสี่ยงให้ดี จำกัดความเสี่ยงให้น้อยๆ ระวังพวกหลอกขายฝัน พวกมิจฉาชีพเอาไว้บ้างนะคะ เดือนนี้จะดีลงานกับใคร จะทำสัญญาเรื่องของการงานการเงินกับใคร ขอให้เช็คข้อมูล เช็คเงื่อนไข เช็คความถูกต้องให้ดี จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ เพราะเดือนนี้ถ้าผิดพลาดขึ้นมา ก็อาจจะเจ็บหนักได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของโชคลาภ เดือนเมษายนนี้โชคลาภเด่นอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นโชคจากผู้ใหญ่ ถ้าจะมีโชคลาภมีลาภลอย ก็มักจะมาจากผู้ใหญ่เจ้านาย มาจากญาติผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะ จะเป็นเรื่องของการมีคนช่วยเหลือสนับสนุน ทั้งเรื่องของการเงิน คำแนะนำ แล้วก็ชี้ช่องบอกโอกาสทำเงินทำกำไรด้วยนะคะ และแน่นอนในเมื่อมีโชคจากผู้ใหญ่ เลขนำโชคก็จะเป็นเลขจากผู้ใหญ่ใกล้ชิดด้วยนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ปีนี้ไม่ค่อยเด่นอยู่แล้วนะคะ ราหูเทพแห่งการเสี่ยงโชคไปลอยอยู่ในภพมรณะ เรื่องของการเสี่ยงโชคก็เล่นขำๆเพื่อความสนุกสนานดีกว่านะคะ สำหรับสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง เดือนเมษายนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถยนต์การเดินทางกันให้มากนะคะ และเนื่องจากมีราหูอยู่ในภพมรณะ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับกันให้มากๆด้วย นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟไฟฟ้ากันไว้บ้าง ในเรื่องของสุขภาพก็อยากจะให้ระวังโรคจากความร้อน ความเครียด ภูมิแพ้ ข้ออักเสบ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีแดดจัดแดดแรงนะคะ ระวังจะเป็นลมแดดกันได้ ส่วนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำ อยู่ใกล้แหล่งน้ำ หรือมีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวน้ำตกแม่น้ำทะเล หรือจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน ก็ขอให้รอบคอบระมัดระวัง ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยกันให้มากๆไว้ก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ปีนี้มีดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่นะคะ ตามโฉลกแล้วเรื่องของความรักมันก็จะไม่ค่อยราบรื่น ไม่ค่อยสวยหรูอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนไม่โสด เดือนนี้มีดาวอังคารมาเพิ่มความร้อนแรงในภพปัตตนิภพของคู่ครองความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องอาศัยความเป็นเพื่อน อาศัยความเป็นครอบครัว ใช้ความเป็นคู่คิด แล้วบรรยากาศในบ้านมันก็จะดีนะคะ และพอบรรยากาศในบ้านดีแล้ว การงานการเงินเนี่ยจะวิ่งฉิวเลยนะคะ ส่วนคนโสด ดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงช้า นาน เก่า โบราณ มีดาวเสาร์มาเล็งลัคนา ถ้าคิดจะมีความรักก็ต้องเน้นคนที่อายุมากกว่านะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีประสบการณ์ชีวิต มีการงานดี มีความสำเร็จในชีวิตนะคะ ความรักมันถึงจะราบรื่น จะคบกันได้ยาวนานนะคะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่ประสบความสำเร็จของทุกท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ